สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนเหมยอยากจะมาบอกว่าเหมยไปสอบ B1 ผ่าน เหมยมาจากเชียงใหม่นะคะ มาอยู่ที่อังกฤษได้5 ปีแล้ว เหมยกังวลเพราะว่าเหมยอ่านไม่ออก Life the UK ไปสอบรอบแรกไม่ผ่านนะคะ10 กว่าครั้งไม่ผ่าน พอดีลูกสาวบอกมาเรียนกับคุณครูแม่ Kru Jane น่ะ ใครๆก็บอกว่าเรียนกับ Kru Jane แล้วผ่านไปหมดเลย ก็เลยมาลองได้ค่ะ ผ่านแล้วแล้วก็มาเรียน B1 กับคุณครูอีก ผ่านเหมือนกัน พูดก็ไม่เก่งนะ อึกอึกอักอักพอมาเรียนกับคุณครูแล้วไปสอบผ่านง่ายได้ ผ่านแล้วขอบคุณมากๆคุณครูเจน ขอให้เพื่อนๆทุกๆคนมาเรียนกับคุณครูเจนนะคะเรียนกับคุณครูเจน เรียนมีความสุขจำง่าย หนักที่สุดคือเหมยอ่านไม่ออก แล้วเหมยมาเรียนกับคุณครูเจนแล้วผ่าน สุดยอดเลยค่ะ ไปโรงเรียนตั้ง2 ปี ไม่ได้ ที่แน่ๆนี่คือ Life the UK นี่ยากที่สุดคืออ่านไม่ออกนี่แหละ โชคดีที่มาเจอคุณครูลูกสาวแนะนำนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนผ่านนะคะ ขอให้กำลังใจกับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะคุณครูเจน สวัสดีจ้าเพื่อนๆด้วย